เชื่อไหมครับว่าโน้ตง่ายๆแบบนี้แต่เด็กไทยตีผิดกันเพียบ เทคนิคที่ผมใช้เมื่อกี้เขาเรียกว่าการเล่นโน้ตแบบ flam ซึ่งผมต้องเล่าก่อนนิดนึงว่าผมมีโอกาสได้เป็นกรรมการงานแข่งขันกลองชุดซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีการแข่งทั้งออฟไลน์ออนไลน์งานแข่งขันออนไลน์ตอนนี้เด็กๆส่งมาคลิปเนี่ยเป็นร้อยคลิปเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าฝีมือบางคนเนี่ยพอมันใกล้เคียงกันมากๆเนี่ยเราก็ต้องมาดูถึงเทคนิคหรือความละเอียดต่างๆที่เล่นลงไปครับซึ่งผมยกตัวอย่างเพลงเกรด3ของ Trinity เพลงหนึ่งละกัน Are You Gonna Go My Way เพลงเนี้ย แต่เชื่อไหมครับว่า sound ที่ออกมามันไม่ได้เป็นแบบนี้สิ่งที่มันออกมาจริงๆมันคือแบบนี้ครับ คุณสังเกตไหมว่าเสียงเนี่ยมันต่างกันนะซึ่งเทคนิคการเล่น flam ครับจริงๆเรียบง่ายมือข้างหนึ่งเราจะใช้ tap stroke มือข้างหนึ่งเนี่ยเป็น main note เราเต็มที่ได้เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวหนึ่งที่เล็กกว่าตัวหนึ่งที่ใหญ่กว่าแล้วไม่ต้องพยายามทำให้มันลงไปแล้วให้มันเท่ากันพอดีเป๊ะป๊อปถ้าแบบนั้นเนี่ยผิดเลยเราจะเรียกมันว่า flat flam หรือเป็น pop flam แต่จริงๆชื่อที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยมันคือ double stop นะเพราะฉะนั้น 3 อย่างเนี่ยเราจะไม่ทำเวลา flam ถามว่ามันคืออะไรล่ะ flat flam ก็คือพูดง่ายๆการที่ลงไม้แล้วมันเท่ากันจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ครับผมถือว่า flam เนี่ยเป็น rudiment ที่เป็น basic เรียบง่ายแต่บางคนมันเรียบง่ายซะจนแบบไม่ได้ฝึกมันให้ดีอ่ะคุณลองคิดดูตอนที่ผมเป็นกรรมการตัดสินเนี่ยถ้าฝีมือมันพอๆกันแล้วเนี่ยนะครับผมก็ต้องดูลูกที่มันละเอียดเขาฝึกมาเนี่ยแม่ rudiment มันคมชัดมันอะไรแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์ให้ฟังวันนี้ว่า flam ที่แท้จริงนั้นมันจะต้องฝึกยังไงลองดูกันครับขั้นตอนที่1ครับเวลาเราฝึก flam เนี่ยมือข้างหนึ่งมันต้องเล็กอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเล็กมากพอที่จะไม่เกินเส้นขนานเวลาเราถือไม้ท่าเตรียมเนี่ยนะครับมุมไม้มันจะทำมุมประมาณ15องศาเรายกไม้ขึ้นมาได้เราอาจจะยกขึ้นมานิดนึงแบบนี้หรือใช้ข้อมือสะบัดขึ้นได้นิดนึงนะครับแต่ไม่เกินเส้นขนานโอเคไหมเป็นที่รู้กันนะห้ามเกินเส้นขนานนะครับเราก็ตีออกมาครับ สังเกตไหมครับว่าไม่ว่าผมจะตีออกมากี่ครั้งนะครับแต่คุณภาพ sound เราต้องทำให้มันเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นทุกโน้ตที่เล่นออกไปเนี่ยมันต้องมีความคมชัดมีความคงที่มีความสม่ำเสมอนะตรงนี้สำคัญมากๆนะครับคราวนี้เราฝึก flam ขวาได้แล้วเราก็มาฝึก flam ซ้ายเอามือซ้ายเป็นหลักครับ พอมือซ้ายเริ่มได้นะครับเราก็มาฝึกฟังว่ามือข้างขวากับมือข้างซ้ายเนี่ยตีแล้วเนี่ยซาวมันอะเท่ากันไหมลองดูครับ คำว่า flam เนี่ยมันมาจากคำว่าฟาแลมพอพูดเร็วๆปุ๊บฟาแลมฟาแลมฟาแลม flam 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 เรียนเสียงของ rudiment อันเนี้ยแล้วมาตั้งชื่อ ผมเคยนะครับ เคยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วผมต้องกำหนดระยะห่างมันแค่ไหนอ่ะมันควรจะมีค่าเป็น 16 โน้ตแบบ 1 e at แบบเนี้ยใช่ไหมจริง ๆ แล้วไม่ใช่ครับคำว่า flam คือชิดกันที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ไม่พร้อมกัน โอเคไหมครับ ลักษณะในการนำไปใช้งานเนี่ยมันก็ถูกสามารถตีความได้ เราสามารถเล่น flam ให้ห่างหน่อยก็ได้อ่ะผมลองยกตัวอย่างดูนะครับ จริง ๆ แล้ว flam เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปเล่นบนกลองชุดได้หลากหลายเนาะเพราะว่ามันอนุญาตให้เราเนี่ยเล่น 2 ใบพร้อม ๆ กันนะ อย่างเช่นแบบนี้ ถ้าเกิดผมจะเอาไปใช้งานนะครับ ผมอาจจะใช้งานลูกแบบนี้ ในการใช้บนกลองชุดนะครับไอระยะห่างที่ว่าที่มันควรจะต้องชิดกันมากที่สุดเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเราอาจจะยืดให้มันห่างกันนิดนึงนะครับให้มันมีความอิ่มอ้วน ลองดูนะ ถ้าผมตีแบบชิดกันมากๆ ลูกนี้จะขาดเสน่ห์ไปนิดนึง แต่ถ้าผมลองจับ flam แล้วยืดมันอีกนิดนึงนะครับมันก็จะมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นได้ครับ แต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นเนี่ยที่บอกว่า flam มันควรจะยืดมันควรจะชิดแค่ไหนเนี่ยอันนี้มันคือระดับการเอาไปใช้งานไงแต่ว่าระดับการฝึกคุณยังคงต้องทำให้มันเบียดชิดกันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นในระดับการฝึกพื้นฐานเราควรจะทำให้มันใช่สำเนียง rudiment นั้นแบบเป๊ะๆก่อนนะครับเอาละครับและนี่คือสิ่งที่ผมนำมาฝากวันนี้ครับนั่นก็คือความห่วงใยของเด็กไทยในวันนี้ที่ขาดความละเอียดไป ผมไม่อยากให้พลาดโดยเฉพาะสายแข่งขันดังนั้นกรรมการเวลาดูเขาไม่ได้ดูแค่ว่าคุณเร็วแค่ไหน คุณทำลูกที่มันยากได้แค่ไหนเพราะเดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่ามาตรฐานมันสูงขึ้นกรรมการเขาก็ต้องมองว่าคนนี้มันละเอียดแค่ไหน sound ที่ตี balance ดีไหมนะหรือแม้กระทั่ง rudiment เล็ก ๆ อย่างเช่น flam เนี่ยคุณตีได้มันได้ถูกต้องหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ครูทิงขออนุญาตฝากไว้ในวันนี้ก็แล้วกันครับ ลองไปฝึก flam ให้ถูกต้อง แล้ว sound กลองของคุณลูกทรงของคุณต่างๆ มันจะดียอดเยี่ยมเลยครับใส่ใจในรายละเอียดกันนิดนึง แล้วเราจะสามารถก้าวไปสู่ในระดับการเล่นที่สูงยิ่งขึ้นสูงยิ่งขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับเพียงแค่คุณใส่ใจละเอียดเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับผมวันนี้ทิงเปอร์ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ